ระยองแถวแถวถนนยมจินดาเนี่ยหน้าใสอยู่มมห้าหรือมหกเนี่ยจำไม่ได้ นะ ผมไปหาข้อมูลจะทำอีเล้งเค็งโคงเที่ยวจังหวัดระยองนะแล้วก็ไปเจอสาวน้อยคนนี้ นะทีมงานก็ควักตุ๊กตานี้ขึ้นมาถามรู้จักไหมตัวอะไรโอ้สาวน้อยคนนี้กรี๊ดใหญ่อีเล้งเค็งโคงอีเล้งเค็งโคง นะเขารู้จักนะรู้จักเจ้าตัวนี้แต่ว่าตอนนี้เขารู้จักเนี่ยมันไม่ได้มีตุ๊กตานี้ นะเพราะตุ๊กตาเนี่ยเพิ่งทำมาทีหลังไม่กี่ปีนี้เองเขาบอกรู้จักอีเล้งเค็งโคงก็เลยขอให้เขาถือนะแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ นะ อ่า คนนี้คนนี้ไม่รู้จักหรอก <laughs> แต่มันตอนเย็นไงแกอาบน้ำอาบท่า อาบน้ำอาบท่าปะแป้งเสร็จแล้วก็มานั่ง เล่นหน้าบ้านนะเห็นแกเท่ดี <laughs> นะอ่ะมาดูหนังสือพิเศษเล่มที่จะอยากจะพูดถึง อ่า คือหนังสือภาพเล่มนี้ที่คุณครูจะได้ไป เรื่องและภาพนะจอห์นเบอร์นิงแฮมแปลโดยงามพันธ์เวชชาชีวะ เรื่องคุณตา คุณตา คือมีทั้ง เรื่องแล้วก็ภาพ นะ มีครบหมด แต่มันพิเศษยังไงพิเศษตรง วิธีการสื่อสารวิธีการเล่าเรื่องของเล่มนี้ นะครับถ้าหนังสือภาพที่ไม่มีตัวหนังสือบางคนก็จะลำบากใจไปแบบหนึ่งนะเพราะว่าอยากจะเล่าก็ไม่รู้ว่าจะเล่าตรงไหนนะแต่เล่มนี้มี เรื่องมีภาพครบ เคยนำหนังสือเล่มนี้ที่ผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย อ่านแล้วงง อ่านแล้วงงงงกับวิธีการแต่เข้าใจนะรู้เรื่องแต่งงกับวิธีการแต่เด็กๆไม่งง นะ เพื่อนรุ่นน้องผมเนี่ยผมให้หนังสือเล่มนี้ไปแล้วลูกเขาอยู่ปสอง นะพอเจอปุ๊บผมก็ถามว่าเป็นยังไงเรื่องคุณตาเขาบอกว่าอ่านให้พาขวัญเที่ยวเดียว พาพาขวัญลูกสาวเขาฟังเที่ยวเดียวแล้วไม่ฟังอีกเลย ไม่ใช่ไม่สนุกนะ นะ ทนไม่ได้ที่จะต้องมาฟังเรื่องนี้อีก นะทนไม่ได้เพราะอะไร นะมันสะเทือนใจเขามาก นะครับแล้วก็ไปอ่านให้กับนักศึกษา วิทยาลัยราชสุดาก็คือนักศึกษาที่เรียนภาษามือเขาเป็นผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินบางคนก็เป็นใบ้พูดไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ไปสอนเรื่องนิทานนี่แหละเอาเรื่องนี้ไปอ่าน นะกล้าหาญมากเลยนะคนธรรมดาฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะเอาเล่มนี้ไปอ่านให้เขาฟังเราก็ต้องอ่านอย่างช้าๆชัดๆเออแล้วเขาไม่ได้ยินเสียงเราทำไมเราต้องอ่านอย่างช้าๆชัดๆล่ะชัดกว่าปกติ ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อให้เขาอ่านปากเรา นะครับไม่รู้เขาอ่านลำบากหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันมีส่วนที่รบกวนปากอยู่ <laughs> นะ หนึ่งเขาต้องอ่านปากสองเขาต้องดูภาพ และสาม เขาต้องดูอะไรอีกครับ ดูมือมือของครูมือของอาจารย์ที่จะต้องมามาแปลให้เขาฟังอีก คุณครูคิดว่าเขารู้เรื่องไหม พออ่านจบปุ๊บเนี่ยนักศึกษา สี่สิบห้าสิบ คนเนี่ยสิบกว่าคนเขาร้องไห้ ก็แสดงว่าเขารู้เรื่องเขาไม่ได้ติดกรอบวิธีการเล่าเรื่อง นะไม่ได้ติดกรอบวิธีการเล่าเรื่องเขาพยายามที่จะเอาตัวเขามาอยู่ในเรื่องพยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับซึ่งคุณตา เป็นไงบ้างหนูน้อย ตาว่าไม่มีที่พอให้เมล็ดเล็กๆพวกนี้งอกขึ้นหรอกนะ พวกหนอนขึ้นสวรรค์หรือเปล่าคะ ชายคนหนึ่งเดินมุ่งหน้า มุ่งไปมุ่งไปตัดหญ้า ลูกเป็ดลูกแกะและน้ำแกงอาทิตย์ส่องแสงผ่านยอดไม้ ร้องเพลง <laughs> ตาไม่ยักรู้ว่าหมีเท็ดดี้ก็เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกัน โนอารู้ว่าเรืออยู่ไม่ไกลจากฝั่งแล้วเมื่อเห็นนกเขาคาบกิ่งมะกอกเขียวสดมา แล้วเราจะลอยไปพร้อมกับบ้านหลังนี้ได้ไหมคะคุณตา ไม่น่ารักเลยนะ ที่พูดแบบนี้กับตา ไอศกรีมช็อกโกแลตอร่อยจัง ไม่ใช่ช็อกโกแลตค่ะสตรอเบอรี่ต่างหาก พอเราไปถึงชายหาดแล้วเราอยู่ที่นั่นตลอดไปเลยได้ไหมคะ ได้สิ แต่เราต้องกลับไปดื่มน้ำชาตอนสี่โมงนะ พออมยิ้มอันนี้หมดแล้วเราจะไปซื้ออีกได้ไหมคะหนูอยากได้ไม้อมยิ้มมาทำของเล่นค่ะ สมัยตาเด็กๆหลังเลิกเรียนตาชอบเล่นตีล้อไม้ไปตามถนน คุณตาเคยเป็นเด็กเล็กๆด้วยหรือคะ ถ้าตาตกปลาได้ เราจะเอามาทำอาหารเย็นกันนะ แล้วถ้าเกิดคุณตาตกได้ปลาวาฬล่ะคะ แฮร์รี่กับฟลอเรนซ์กับตาเคยพุ่งลงเนินนั้นเหมือนลูกธนู ตาจำได้ว่าวันคริสต์มาสหนหนึ่ง ตอนนั้นคุณตาเกือบลื่นล้มแน่ วันนี้ตาออกไปเล่นด้วยไม่ได้นะ ทำไมไปเล่นด้วยไม่ได้ครับ
ก็ไม่สบาย
แก่ แก่นานแล้ว ป่วย <laughs> พรุ่งนี้เราจะไปแอฟริกาด้วยกัน คุณตาเป็นกัปตันได้ไหมคะ จบ ปรบมือให้กับ จอห์นเบอร์มิงแฮมหน่อยครับ คุณครูเข้าใจไหม เข้าใจเรื่องไหมครับ เข้าใจเรื่องเราพยายามปฏิปต่อใช่ไหม อะไรที่มันแปลกไปจากหนังสือเล่มอื่น เออ ก็มีทั้งเรื่อง มีทั้งตัวหนังสือ มีทั้งภาพ แต่อะไรที่แปลกไปครับ
คุณตาตายไป คุณตาหายไป
ฮะ วิธีการเล่าเรื่อง อะไรที่มันไม่เหมือนเล่มอื่น คุณครูมองออกไหม
มีการสูญเสียหรือเปล่า
ใช่ค่ะเด็กผู้หญิงก็เล่าอีกเรื่องหนึ่งคุณตาก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ละเรื่องของตัวเอง
อ่าเปลี่ยน อ่า เราจะเห็นเฉพาะคำพูดตัวหนังสือนะ เราจะเห็นเฉพาะคำพูดของตากับหลาน
อืม
นะ ถ้าอย่างแพะสามตัวเนี่ยนะ มีแพะสามตัวพี่น้องอยากขึ้นไปบนเนินเขา มันเหมือนมีคนเล่าเรื่อง ใช่ไหมครับ มีการบรรยาย แต่เล่มนี้บรรยายไหม
ไม่
ไม่มี
เป็นคำพูด
เราต้องอ่านภาพว่านี่คือตา นี่คือหลาน เขาอยู่ที่ไหน แล้วตัวหนังสือที่ปรากฏให้เห็นมีแบบตัวตรงกับตัวเอน ตัวตรงคือใครพูดครับ ตาพูดตัวเองคือหลานพูด ใช่ไหมครับ เขาไม่ต้องมีมาเล่าเรื่องว่า ถ้าเกิดเราจะเล่าเรื่องนี้ล่ะ แต่ว่าเขาตัดออกไปหมดแล้วนะ มีตากับหลาน วันหนึ่งหลานมาเยี่ยมคุณตา แล้วก็โผล่เข้าหาคุณตา เห็นไหมมันมีภาพหมดแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบรรยาย ใช่ไหม ถ้าเขาจะเล่าแบบปกติ เขาต้องบรรยายแบบนั้น แต่เราดูภาพเราก็รู้เรื่อง ทีนี้เขาบอกแค่คำพูดนะของตากับหลานนะนะ เป็นไงบ้างหนูน้อยนะ แล้วก็ตัดฉับไป เหตุการณ์ไม่ใช่วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ ไม่ใช่ตอนเช้า แล้วก็ตอนบ่าย เหตุการณ์ในเรื่องนี้ยาวนานพอสมควร แต่เขาไม่ได้บอกเวลาด้วยตัวหนังสือด้วยตัวเลข แต่เขาบอกเวลาด้วยอะไรครับ ถ้าเรามีเวลาวิเคราะห์นะ อันนี้ผมมองนานแล้วก็จึงสามารถบอกได้
จากเด็ก เด็กที่โตขึ้น
ตอนแรกเด็กเนี่ยเป็นยังไงคุณ
เด็กเล็กอะ
คุณครู เด็กเล็กใช่ไหมครับ แล้วพอไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าเด็กคนนี้
เห็นเด็กโตขึ้น
เริ่มโตสัดส่วนเริ่มขยายเริ่มยืดขึ้นมา แล้วภาพเขาก็จะมีอยู่สองส่วนนะ ส่วนที่เป็นภาพสี
อืม
นะ แล้วก็ส่วนที่เป็นลายเส้นขาวดำใช่ไหมครับ เห็นไหม ก็จะเป็นส่วนที่อาจจะเป็นบรรยาย หรืออาจจะเป็นส่วนที่เป็นจินตนาการของเขาด้วยลายเส้น
แนวคิด เป็นเป็นการคิดอืม
นะครับ นะยิ่งหน้านี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเป็นการออกแบบที่หนังสือที่ฉลาดมากๆนะคุณครูดูนะผมไม่รู้ว่าในจอถ้าดูในจอแล้วมันจะได้ความรู้สึกเหมือนกับเปิดหนังสือหรือเปล่า แต่ถ้าเปิดหนังสือเหตุการณ์ตอนนี้คุณครูเข้าใจไหมคืออะไร ไม่น่ารักเลยนะ ที่พูดแบบนี้กับตา
โกรธกัน
ก็
ใช่ไหมเราไปคิดต่อเองว่าเด็กสองคนนี้อาจจะทะเลาะกันก็ได้
ทะเลาะกัน
อืม
ใช่ไหมเอองอนกันได้ไหม
งอนน่ะงอนงอน
งอนกัน นะเขาหันหลังกัน
ให้กัน
หันหลังเดินแยกออกจากกัน ถ้าเป็นหนังสือในหน้านี้เราจะเห็นเลยในการเปิดหนังสือ หนังสือมันจะทำหน้าที่ที่จะทำให้ตากับหลานเป็นไงครับ
มันห่าง
เดินจะค่อยๆเดินจากกัน
ค่อยๆห่าง
ค่อยๆเดินจากกัน
อืม
นะมันสร้างความรู้สึกให้คนอ่านแบบที่เราไม่รู้ตัวใช่ไหมเป็นความรู้สึกที่ไม่รู้ตัวเล่มนี้แหละนะน้องพาขวัญก็จึงฟังรอบเดียวจอด
อืม
เพราะว่าอะไรครับ
มันเศร้า
มันเศร้านะเพราะนั้นเล่มนี้เนี่ยหรือว่าหลายๆเล่มเนี่ยให้คุณครูคิดว่าหนังสือบางเล่มมันมีวิธีการสื่อสารที่ไม่ใช่ปกติธรรมดานะเราอาจจะต้องค่อยๆอ่านค่อยๆทำความเข้าใจแต่อย่าคิดว่าเล่มที่เรางงเด็กจะงง
อืม เด็กอาจจะเข้าใจ
<laughs> เด็กเด็กเข้าใจนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปทาน
ไม่ทัน